ช่วงดูดีมีชัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ช่วงดูดีมีชัยวันนี้นะครับ มีคำถามจากทางบ้านอีกแล้วครับคำถามเป็นยังไงไปฟังกันดีกว่าครับ
ค่ะก็อยากจะถามอาจารย์ชัยนะคะว่าปกติอะค่ะเออผิวหน้าจะเป็นคนที่ผิวแห้งมากนะคะเวลารองพื้นหรือว่า makeup เนี่ยค่ะก็จะแบบว่าพอแต่งออกมาเสร็จผิวมันจะดูแบบไม่ไม่เรียบเรียบไม่ glow ดูไม่ชุ่มฉ่ำมีเคล็ดลับหรือวิธีการยังไงบ้างไหมคะ
สาวผิวแห้งครับ แต่ว่าอยากแต่งหน้าให้ดูฉ่ำโกลมาฟังทางนี้กันเลยฮะ อันดับแรกเลยครับ สาวผิวแห้งต้องดื่มน้ำเยอะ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 เลยฮะ จะทำให้ผิวชุ่มชื่นมากยิ่งขึ้นครับ และก็ที่สำคัญนะฮะ การบำรุงผิวเนี่ยต้องบำรุงให้มากกว่าปกติสักนิดหนึ่งกว่าสาวทั่วไปนะฮะ นั่นก็คือกลางคืนเนี่ยโบกไปเลยฮะ โบกไปเลย แล้วก็กลางวันเนี่ยก็ต้องมีการบำรุงผิวด้วยนะฮะแต่ว่าขั้นตอนที่สำคัญก็คือขั้นตอนการแต่งหน้าฮะ เวลาแต่งหน้านะครับ สาวผิวแห้งสาวผิวแห้งทั้งหลายนะฮะ แต่งหน้าเนี่ยเวลาจะลงบำรุงผิวนะฮะ เพราะว่าบางคนเนี่ยบำรุงผิวหลายตัวด้วยกันนะฮะ อาจจะมีเป็นเซรั่ม มีครีม มีโอ้โหน้ำตบ มีอะไรต่างๆนานานะฮะ คือเวลาบำรุงผิวนะฮะ ควรจะเว้นนะครับ ตัวบำรุงหรือว่าตัวทาที่เราจะทาลงไปเนี่ย ให้มีเวลาเว้นช่วงให้เขาสักนิดหนึ่งในการที่เขาจะซึมสู่ผิวของเรานะครับ อาจจะ สองถึงสาม นาทีก็ได้นะฮะ ให้รู้สึกว่าเขาซึมสู่ผิวแล้วเนี่ยถึงจะไปขั้นตอนต่อไปนะครับ แล้วสิ่งที่สำคัญนะฮะอยากจะมีผิวโกลอันนี้เมื่อวันก่อนครับ Chai MakeUp ไปแต่งหน้าให้กับงานโฆษณาผิวงานหนึ่งฮะใช้ใช้วิธีการนี้ฮะก็คือนั่นก็คือการใช้ตัว shimmer นะฮะอาจจะเป็นครีมหรือเป็นชนิดน้ำก็ได้นะฮะ เพิ่มลงไปในในในตัวแบบว่ารองพื้นฮะนี่อย่างนี้เนี่ยเนี่ยตัวนี้นะครับ คือเขาจะมีความแบบ ฉ่ำๆสักนิดนึงนะฮะเราเพิ่มลงไปในแบบ ครีมรองพื้นก่อนแล้วก็ ทาลงไปที่ผิวจะทำให้ผิวเนี่ยดูฉ่ำวาวขึ้นอีกสักนิดหนึ่งฮะ แล้วคุณผู้ชมฮะสาวผิวแห้งเวลาลงเวลาที่เราลงรองพื้นลงไปแล้วเนี่ยอยากจะให้ผิวโกลใช่ไหมฮะเวลาเราลงแป้งฝุ่นหรือว่าแป้งอัดแข็งหรือว่าแป้งผสมรองพื้นเนี่ยอาจจะเว้นช่วงบริเวณที่เราต้องการให้ดูฉ่ำโกลก็ได้นะฮะอย่างเช่นบริเวณที่บอกว่า หน้าแก้มหรือว่าโหนกแก้มเนี่ยอาจจะดูโกลนิดนึงเราอาจจะเว้นช่วงบริเวณนั้นในการลงแป้งก็ได้นะฮะแต่ว่าเวลาที่แบบบางทีผิวหน้าเนี่ยก็จะมันเป็นช่วงๆเนี่ยอย่างช่วงทีโซนเนี่ยเราอาจจะต้องจำเป็นต้องลงแป้งไปสักนิดนึงก็ได้นะฮะเราไม่ลงแป้งหนาจนเกินไปเพราะว่าเวลาลงแป้งเนี่ยมันจะมีความแมทแป้งเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะมีความแบบว่าควบคุมความมันนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีความแมทจนเกินไปแต่ถ้าเกิดเราอยากจะให้ผิวโกลเนี่ยเราเว้นช่วงสักนิดหนึ่งนะฮะ ทีนี้มาถึงขั้นตอนสำคัญนะฮะก็คือขั้นตอนที่เราอยากจะแบบบางทีแต่งหน้าแล้วเนี่ยเอ๊ะมันก็ยังไม่ดู glow มีตัวช่วยฮะนั่นก็คือไฮไลท์ฮะเป็นไฮไลท์ที่เราจะช่วยหลังการแต่งหน้านะครับถ้าเกิด finish look ไปแล้วเนี่ย ยังรู้สึกว่ายังไม่ glow เท่าไหร่นะเราใช้ตัวนี้ช่วยได้เลยนะฮะเป็นตัวที่บอกว่าเออเป็นไฮไลท์ที่จะช่วยให้ผิว glow ขึ้นเดี๋ยวพี่ชัยจะช่วยดูทำให้ดูนะฮะว่า จะ glow ได้ไงนะฮะซึ่งไฮไลท์จริงๆแล้วเนี่ยก็อาจจะมีหลายสีนะครับ คือเราเลือกนิดนึงให้ตรงกับ undertone ของผิวเรานะฮะวันนี้พี่ชัยจะลองให้ดูนะฮะ นี่ เห็นไหม มันจะความฉ่ำ glow ขึ้นสักนิดนึงฮะบริเวณที่แบบว่า ปลายจมูกนะฮะสันจมูก ปลายคางนะฮะแล้วก็บริเวณโหนกแก้มเนี่ยฮะทำให้ดูข้างเดียวแล้วกันเนาะนี่ฮะ มันก็จะมีความ glow ขึ้นแล้วก็ว่าผิวก็ฉ่ำวาวนะฮะสำหรับสาวผิวแห้งนำเทคนิคเหล่านี้ไปใช้ได้นะครับวันนี้ต้องจากลากันไปก่อนนะครับพบกันใหม่ สัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ